เอาอะโลอะโล
ไม่ใช่เนี่ย
นี่ที่เกิดการจิ้งกันแล้วครับพี่น้องครับเกิดการจิ้งกันแล้วครับ
ไม่ใช่เนี่ยอย่างนั้น
เออไอติมครับไอติม
อยากได้มาแค่ที่เนี่ยแค่ไม่
กินไอติมจ้ะไอศกรีมแจกฟรีค่ะ
กิน เนี่ย
เอาของเราอยู่ไหนแล้ว
กิ้วรถลงไปยังกิ้วรถลงไปยัง
ใส่เต็มมัน เออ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 
ตามมันยังปีเท่ามึงอันเลย
เอามีใจได้มั้ง
โอเคพอ
ไอติมยุคเก้าศูนย์
สามคนอันนี้
ไอติมยุคเก้าศูนย์ไอติมยุคเก้าศูนย์จ้า
ไปเยวรอบนี้ ไปเยว เดนี่อันแต่อันนี้อันไม่ใช่เนียวใช่แต่จิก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  จิกมึงจิกจิกนะ
โอ้นี่ครับกำลัง กำลังจิ้งไอติมยุคเก้าศูนย์กันอยู่นะครับ
ลินก็ตามไม่ต้องจิ้ง
นายใบของผีได้แล้วไหมน้อง
เนี่ยนี่นี่นี่
อันไหน
กำลังวางอยู่ของใครนี่ของใครนี่
ใส่ตาผีจอบไอ้ยัน
เอาเยว
มัน
ไม่ใช่เยไม่ใช่เนียว
แล้วตื้อแล้วตื้อกินว่าตื้อ
ของจานดีก็ไอ้แต่นกคนปีเจ้ามิน
ตื้อกับบ้านเดี๋ยวมันไล่กันเลยว่างบ้าน
เออ
มันมีไล่กันเลย
เออไอติมก๋วยไทย
เออตื้อก็ช่วยตา
ใส่เลยใส่เนียวกินร้อยนะ
ไม่ใช่ว่าตัวเดียวเพื่อไฟเวลาเดินทาง
อร่อยอร่อยเจ้าดั้งเจ้าเดิมนะคะไอติม
แต่เดี๋ยวมันไล่เลยกันเดินทาง
ไอติมดั้งเดิมของโกพ่อมลุงพ่อม
คนไปเยวนั้นใส่ไปเลย
มันเปเลยค่ะ
คนเนื้อ
<laughs> สาวสาวครีเอเตอร์คนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไอติมไอติมไอติม
สีม่วงอีก
ไปใส่เหนียวเลย
สีม่วง
ไม่ของพี่เนาะ
สีเหนียวไหม อันนั้นของพอไหมพอไหมเออสามคนเราใส่ไปเลย
มันมันมีกี่รสมันมีสักแต่ว่านึก
ส่งเลยส่งส่ง
สองรส
ยังว่าเก่งกับรถไม่ลัง
ได้ไหม
ได้โอเค
ไป
ได้แล้วครับพี่น้องครับกินนิดเดียวนี่ไม่ใช่กินมากนี่พี่น้อง
กุ๊บเลยครับ
เออ ไม่ใช่กินมากนี่ครับพี่น้องกินเท่านี้เนี่ย ไอติมค่ะไอติมยุคเก้าศูนย์
ติมไอติมจ้า
ไอติมจ้าไอติมจ้าไม่บอกด้วยเหรอ
ก็มีบอกมันด้วยนะ โกนมันด้วยนี่แน่
มันไม่ โหแล้วมันไม่ใช่ลายใช่เหรอ
จิ้มไล่
ก็พามาดูบรรยากาศเศร้าๆกินไอติมกันนะคะช่วงพักเบรกของการอบรมจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโชคดีมีความสวัสดีค่ะ